ต่อมานะคะเรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับ สิทธิ์นะคะที่นายจ้างนะคะจะสามารถเช็คใน ระบบประกันสังคมนะคะตามมาตรา33นะคะเรามาดูตัวนี้นะคะสิทธิ์ที่นายจ้างจะเช็คได้ในมาตรา33นี้เราคงคุ้นเคยกับหน้าจออันนี้นะคะเพราะวันนี้เนี่ยหลายคนคงเข้าไปหลายรอบมากแต่ว่า เข้าไปปุ๊บเนี่ยขึ้น error ตลอดเลยใช่ไหมคะเราจะสังเกตนะคะว่าหน้าตาเนี้ยมันจะมีอยู่2ปุ่มด้วยกัน คือจะแบ่งเป็นกลุ่มของผู้ประกันตนนะคะกับ หน้าตาที่เป็นปุ่มของนายจ้างนะคะ ซึ่งทั้งสองฝั่งนี้ก็สามารถจะเข้าไปเช็คได้ผ่านระบบ e-service แต่ว่าณวันนี้เนี่ยไม่สามารถเช็คได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาฟังสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิ์ของนายจ้างในคลิปนี้กับชนิดของกิจการในคลิปนี้เราจะเข้าใจว่าเราได้หรือไม่ได้ทันทีถ้าเราได้เราก็แค่รออันนี้คือเป็นหน้าตาในระบบของประกันสังคมคือเมื่อเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดระบบไม่มีปัญหานะคะหน้าตามันจะเด้งมาที่หน้าจอนี้นะคะก็คือจะให้เราเนี่ย ใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็กรอกโค้ดนะคะเพื่อป้องกันสแปมนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอกรอกปุ๊บระบบจะตอบเราว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือเปล่า แต่สาเหตุหนึ่งค่ะที่วันนี้เนี่ยระบบมันล่มแล้วเข้าไม่ได้เนื่องจากว่า ฐานข้อมูลของกลุ่มกิจการที่เป็นกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มตั้งแต่เลข5ถึงเลข9เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่านะคะได้อยู่ระหว่างการรวบรวมฐานข้อมูลอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะให้นายจ้างเนี่ยหรือลูกจ้างเนี่ยเข้าไปเช็คได้ก่อน เพราะระหว่างการเรียกฐานข้อมูลใน Data Center ของประกันสังคมเนี่ยก็มีนิติบุคคลเป็นแสนแสนรายเลยนะคะก็ต้องใช้เวลาในการรันข้อมูลนานมากนะคะตรงนี้นั้นนะคะจึงยังไม่สามารถที่จะเปิดให้ นายจ้างหรือลูกจ้างนี้เข้าไปเช็คในระบบได้นะคะเพราะว่าเช็คไปเดี๋ยวก็จะมีปัญหาว่าข้อมูลไม่ตรงกัน แต่ก่อนหน้านี้ที่ระบบเปิดเนี่ย คือกลุ่มที่1ที่4 1ถึง4เนี่ยเขาสามารถเช็คไปได้ก่อนนะคะเป็นกลุ่มที่ได้สิทธิ์รอบแรกนะคะซึ่งก็จะได้ทยอยรับเงินในวันที่23กรกฎาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เว็บล่มเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่าคนเข้าไปเยอะจนเกินไปนะคะแต่อาจจะมาจาก สาเหตุที่เจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องก็อยากที่จะให้รอนะคะอีกสักวันหรือ2วันนะคะก็น่าจะมีความคืบหน้าและเมื่อข้อมูลพร้อมเนี่ย ในช่องทางตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย พอเราตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราได้หรือไม่ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะ ดำเนินการนะคะในเรื่องของการอุทธรณ์ได้ด้วยสมมุตินะคะถ้าเกิดในเคสที่เราเนี่ยเป็น เราฟัง9กิจการมาเนี่ยเราเข้าใจว่าเราได้แต่ปรากฏว่าเอ๊ะ ทำไม ในฐานระบบประกันสังคมบอกว่าเราไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีเหตุผลนะคะในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงไม่ได้รับสิทธิ์ในระบบแต่เราเช็คแล้วว่ากิจการเราเข้าข่ายนะ จะอยู่ในสไลด์ถัดไปเนาะโอเคเราจะมาเจาะนะคะในเรื่องของสิทธิประโยชน์ตามมาตรา33ก่อน มาตรา33เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนของนายจ้างนะคะแล้วก็ส่วนของ ลูกจ้าง ส่วนของนายจ้างเนี่ยเขาบอกว่า นายจ้างรวมถึงนะคะความเป็นบุคคลธรรมดาด้วยนะคะคือเจ้าของคนเดียวที่เปิดร้านนะคะร้านอาหารร้านขายของ หรือร้านที่มีลูกจ้างเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบอันนี้ได้หรืออาจจะหมายถึงบริษัทนะคะที่เปิดบริษัทใหญ่โตเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ได้หรือเป็นนิติบุคคลประเภทอื่นๆ นะคะกลุ่มนี้นั้นนะคะถ้าคุณอยู่ใน10จังหวัดนะคะที่กล่าวมาและอยู่ใน9กลุ่มธุรกิจที่กล่าวมาทั้งหมดคุณมีสิทธิ์ที่จะขอรับนะคะเงินชดเชยตรงนี้ 3,000 บาทต่อจำนวนลูกจ้าง1คน หมายความว่าไงถ้าเกิดคุณมีลูกจ้าง10คนคุณก็ขอได้ 30,000 บาทก็คือ 3,000 คูณ 10 นั่นเองแต่ในที่นี้นะคะประกันสังคมก็จะอนุมัติให้ไม่เกินเพียงแค่200คนนะคะอันนี้ก็ถือว่า ก็เป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะถ้าเกิดเราใช้สิทธิ์เต็มที่ที่200คนเนี่ยตามข้อมูลจริงนะคะอย่างที่บอกแล้วว่า รอบ2เนี่ยเราจะใช้ข้อมูลที่ใช้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ ตั้งแต่ วันที่ครม.ประกาศจนถึง 31 กรกฎาคมนะคะ ข้อมูลของลูกจ้างณวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นตัวที่ ประกันสังคมเอามาคำนวณเงินชดเชยให้กับนายจ้างในส่วนนี้นะคะต่อมาในส่วนของลูกจ้างลูกจ้างมีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง นะคะลูกจ้างเนี่ย ต้องบอกว่า ในความหมายนี้คือได้ทั้งคนไทยและต่างด้าวนะบางคนไปสับสนกับมาตรา39แล้วก็มาตรา40ที่ให้เฉพาะคนไทยเท่านั้น ในมาตรา33เนี่ยคือลูกจ้างที่ทำงานกับนายจ้างไม่ว่าจะเป็น ไทยพม่าลาวกัมพูชาหรือแม้กระทั่ง ฝรั่งอะไรเงี้ยก็คือสามารถที่จะมาขอใช้สิทธิ์ในมาตรา33ได้หมดนะคะได้ทั้งคนไทยและต่างด้าวเพราะว่าคนต่างด้าวเมื่อเข้ามาอยู่ในไทยและเข้าสู่ระบบมาตรา33นี้นั้นเขาก็ได้จ่ายเงินประกันสังคมให้กับหน่วยงานภาครัฐนั่นเอง นะคะต่อมา เรทที่ลูกจ้างจะให้เนี่ยเขาเดิมเขาให้เงินเนี่ยช่วยเหลืออยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ตามมติครม.รอบแรกแต่มติครม.รอบใหม่ล่าสุดเนี่ยคือเพิ่มให้ 2,500 บาทก็คืออันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าไม่ได้หมายความว่ารอบแรกให้ไปแล้ว 2,000 รอบหลังจะให้เพิ่มอีก 2,500 ไม่ใช่นะคือคนที่เคยได้ 2,000 ไปแล้วนะคะ แล้วประกันสังคมมีฐานข้อมูลของเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะทำเรื่องอนุมัติบวกเข้าไปให้เพิ่มอีก500 บาทเพื่อให้ได้สิทธิ์เท่ากับคนที่เพิ่งได้รับสิทธิ์ในรอบหลังนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ อนุมัติรอบไหนนะคะเจ้าหน้าที่จะอนุมัติให้ทุกคนเท่ากัน 2,500 เท่ากันทุกคนโดยที่ไม่ต้องมาทำเรื่องขอนะคะในส่วนของ500 บาท ส่วนที่รัฐให้มาเพิ่มเนี่ยไม่ต้องเข้ามาทำเรื่องขอนะคะเพราะว่า หน่วยงานประกันสังคมจะอ้างอิงจากฐานข้อมูลที่มีอยู่ในระบบเดิมนะคะต่อมา 50% ตรงนี้นะคะส่วนที่3สิทธิประโยชน์ส่วนที่3เนี่ย รัฐจะให้ 50% ของค่าจ้าง หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเรามีเงินเดือน 10,000 บาทเขาก็จะให้เราเนี่ย 50% คือ 5,000 บาทนะคะแต่ว่าส่วนนี้นั้นนะคะให้ไม่เกิน3เดือน ไม่เกิน3เดือนเนื่องจากอะไรก็คือเขาจะให้ในกรณีที่นายจ้างมีการหยุดประกอบกิจการชั่วคราว คือ การได้มาซึ่งสิทธิข้อนี้นั้นของลูกจ้าง คืออาจจะต้องให้นายจ้างได้มีการ confirm เข้าไปในระบบของประกันสังคมนะคะจึงจะสามารถที่จะให้ลูกจ้างเข้าไปใช้สิทธิ์ได้นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นั้นนะคะก็ให้เต็มที่ได้แค่ 7,500 บาทซึ่งก็เท่ากับว่าครึ่งหนึ่งของ 7,500 บาท ไม่ใช่สิ 7,500 บาทเนี่ยมันเป็นตัวหารครึ่งมาจาก 15,000 บาทก็คือคิดจากฐานเงินเดือนที่ประกันสังคมให้สุทธิก็คือที่ 15,000 บาท นะคะเพราะว่าเวลาเราหักเนี่ยเราก็หักเต็มที่แค่ 15,000 บาทเท่านั้นต่อให้เงินเดือน 20,000 ที่ผ่านมาแล้วก็หักนำส่งจากเรทสูงสุดคือ 15,000 บาทเวลาที่ให้รัฐให้สิทธิประโยชน์เนี่ยรัฐก็ให้นะคะก็ไม่เกิน 15,000 บาทเช่นเดียวกันก็ถือว่า to be fair เนาะในข้อนี้ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของนายจ้างและลูกจ้างตามมาตรา33นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็หลายคนก็ไม่ค่อยสงสัยสักเท่าไหร่นักแต่เมื่อเรารู้ว่าโอเคเราได้สิทธิ์นะคะในการที่จะ ได้รับเงินเยียวยาแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้องทำยังไงต่อนะคะนี่คือสิ่งที่หลายคนเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปนะคะในระบบประกันสังคมเพื่อที่จะขอกรอกข้อมูลเพื่อรับสิทธิ์อันนี้จริงๆวันนี้ที่เราไปเช็คมาเนี่ยได้ข้อมูลนะคะว่า เรานะคะไม่ว่าจะเป็นฐานะของลูกจ้างหรือนายจ้างเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นณตอนนี้นะคะก็คือให้นะคะรอข้อมูลก่อนสิ่งที่บอกให้รอเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ ทางประกันสังคมนะคะจะมีนะคะจดหมายแจ้งไปยังนายจ้างนะคะ ไอ้จดหมายฉบับน้อยเนี่ยที่เป็นจดหมายแจ้งสิทธิ์เนี่ยค่ะมันจะเป็นกระดาษแบบนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าจะเป็นกระดาษที่ได้รับจากสำนักงานประกันสังคมนะคะซึ่ง ในกระดาษใบนี้ก็จะระบุว่า แบบประสงค์ขอรับเงินโครงการเยียวยานายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนตามมาตรา33นะคะในข้อมูลของใบนี้นะคะก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับจำนวนลูกจ้างของเราว่าเฮ้ยณวันที่ประกันสังคมแจ้งมาเนี่ยเรามีจำนวนลูกจ้างในระบบประกันสังคมของเราเนี่ยเท่าไหร่มีจำนวนกี่คน แล้วก็ จำนวนเงินที่เราจะได้รับตามจำนวนลูกจ้างแต่ไม่เกิน200คนเนี่ยได้รับเงินกี่บาท เราจะต้องมาเช็คข้อมูลตรงนี้นะคะที่เป็นข้อมูลดิบที่สำนักงานประกันสังคมส่งมาว่าจำนวนพนักงานเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะแล้วก็ มันจะมีช่องอันนี้นะคะเดี๋ยวอยากพามาดูสไลด์นี้ก่อนนะคะ มันจะมีช่องอันนี้ค่ะที่ ให้ระบุว่านายจ้างเนี่ยประสงค์จะรับสิทธิ์เงินชดเชยนี้หรือไม่ อาจจะรับหรือไม่รับก็ได้ถ้าไม่รับก็มาติ๊กข้างล่างแต่ ก็คิดว่าคงมีจำนวนส่วนน้อยนะคะที่ประสงค์จะไม่รับแต่ก็มีนะคะวันนี้ที่เข้าไปคุยก็คือ คนที่ไม่รับเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนกับรู้สึกว่าอยากช่วยนะคะอยากที่จะช่วยให้เอาเงินส่วนนี้ไปช่วยคนที่ได้รับความเดือดร้อนมากกว่านั่นเอง เนาะโอเคถ้าเรารับต้องทำยังไงต่อเราก็แค่กรอกข้อมูลนะคะที่ระบุเลขที่บัญชีนะคะธนาคารที่อยากจะให้ประกันสังคมเนี่ยโอนเข้ามาให้กับบริษัท ทีนี้มันแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะคือถ้าเป็นบริษัทเนี่ยคุณสามารถใช้เลขที่บัญชีของบริษัทได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลธรรมดา ฟังนะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาคุณต้องใช้เลขบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เท่านั้นและต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน ไม่สามารถใช้พร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะในกรณีบุคคล นะคะซึ่งถ้าเกิดว่า เรายืนยันที่จะใช้สิทธิ์แล้วก็ลงชื่อประทับตาแล้วส่งจดหมายฉบับนี้คืนไปให้กับประกันสังคมนะคะทีนี้ในแง่ของใบนี้ค่ะเมื่อนายจ้างได้ confirm ไปนะคะถ้านายจ้าง confirm ไปเนี่ย สิ่งที่จะเกิดสิทธิ์ต่อมาคือลูกจ้างนะคะ จะได้สิทธิ์ในการรับเงินเยียวยาตรงนี้ค่ะตามข้อ2เนี่ยโดยที่ไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นหลายคนที่พยายามที่จะเข้าไปหน้าเว็บเพื่อที่จะพยายามกรอกข้อมูลขอใช้สิทธิ์อันนี้ไม่ต้องนะคะเพราะว่า สิทธิ์เนี่ยมันจะผูกอยู่กับข้อมูลของนายจ้าง คือถ้านายจ้างเป็นนายจ้างที่ได้สิทธิ์ในการได้รับเงินเยียวยาอยู่แล้วเนี่ยลูกจ้างก็ได้ไปโดยปริยายนะคะไม่ได้เกี่ยวว่าลูกจ้างกี่คนลูกจ้าง1,000 คนก็ได้ใช้สิทธิ์นะคะ ซึ่งไม่ต้องไปแย่งกันเพราะว่า ไอ้สิทธิ์200 คนเนี่ยเขาไป limit เฉพาะนายจ้างทีนี้ ลูกจ้างในบริษัทสมมุติว่ามี 1,000 คน 1,000 คนนั้นนะคะก็ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดตามนายจ้างไปเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ประกันสังคมก็ทำให้ระบบการทำงานนี้มันง่ายขึ้นเนาะก็คือผูกกับบัญชีนายจ้าง นะคะ อันนี้ก็คือลูกจ้างที่ได้สิทธิ์เนี่ยก็ทั่วไปก็คืออายุที่เราทราบกันดีคือไม่เกิน60ปีนะคะแล้วก็มากกว่า15ปี แต่สิ่งนี้ที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้ก็คือ พนักงานที่รับสิทธิ์ต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยบัตรประชาชนเท่านั้นอันนี้ก็จะเหมือนกับเคสของนายจ้างถ้ารับเงินเข้าบุคคลบุคคลต้องมีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยบัตรประชาชนเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราฟังถึงตอนนี้ถ้าเราคิดว่าเราเป็นลูกจ้างที่อยู่ในกลุ่มที่รับเงินเยียวยาแน่นอนตามสิทธิ์ของนายจ้างเนี่ยเรารีบไปเช็คว่า เรามีพร้อมเพย์นะคะที่ผูกด้วยบัตรประชาชนไหมนะคะถ้าเกิดยังไม่มีนะคะเราก็แค่ทำหน้าที่ในการไปสมัครนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปแจ้งอะไรไม่ต้องไปบอกประกันสังคมว่าฉันสมัครพร้อมเพย์แล้วนะไม่ต้องนะคะเพราะว่าในฐานข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐกับแบงค์เนี่ยมันจะซิงก์กันเองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองว่า เลขของเราเนี่ยมีพร้อมเพย์แล้ว สมมุตินะคะวันนี้ก็ไปคุยกับประกันสังคมในส่วนงานบริหารเนี่ยขำๆว่าเอ๊ะสมมติว่าถ้าเกิด บริษัทนั้น มีการ confirm ข้อมูลเพื่อยืนยันการรับสิทธิ์จากนายจ้างกลับไปแล้วนะคะส่วนนายจ้างก็ได้ไปแล้วต่อมาลูกจ้างในบริษัทมีทั้งหมด 1,000 คนแต่มีบางคนเนี่ย ที่ไม่ได้มีบัญชีพร้อมเพย์อันนี้ทางนายจ้างจะส่งเงินเข้าไปให้ที่บริษัทไหมหรือจะติดต่ออะไรยังไงไหมเพื่อที่จะให้พนักงานไปรับเงิน อันนี้ประกันสังคมก็ได้ให้ข้อมูลว่าไม่มีนโยบายนะคะคือถ้าเกิดลูกจ้างคนไหนเนี่ย ไม่ยอมไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์เงินตรงนี้จะยังคาไว้อยู่นะคะไอ้เงิน 2,500 บาทของเราเนี่ยกับ 7,500 ที่เราอาจจะได้สิทธิ์เนี่ย มันจะยังคาไว้อยู่ ตามมาตรการคือก็คือต้องทิ้งไปจนกว่าจะถึงกำหนดอายุนะคะพอถึงกำหนดอายุช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะมีการตัดสิทธิ์ตรงนี้ออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะรักษาสิทธิ์ตอนนี้นะคะเราลองที่จะไปเช็คเรื่องของ บัญชีพร้อมเพย์ได้ก่อนเลยนะคะไม่ต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคม ไม่ใช่สิไม่ต้องเข้าไปที่เว็บแต่ให้ไปเช็คที่แบงค์นะคะว่าเรามีบัญชีพร้อมเพย์หรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะที่ชัดเจนมากๆที่เราได้รับการตอบจากเจ้าหน้าที่กรมมานะคะต่อมา ในส่วนของจดหมายฉบับนี้นะคะคิดว่าคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าการเยียวยาโควิดรอบแรกกลุ่มพวกกิจการที่เป็นพวกรับเหมาก่อสร้างนะคะก็น่าจะทยอยได้หนังสือตัวนี้ไปแล้วนะคะ สไลด์ต่อมานะคะเราก็จะมาคุยกับปัญหาที่ทุกคนสงสัยนะคะเกี่ยวกับมาตรา33นะคะว่าถ้าเกิดว่ารัฐจำกัดนะคะสิทธิ์ให้เฉพาะในกลุ่มบริษัทที่อยู่ใน พื้นที่สีแดงเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงหรือบริษัทเราไม่ได้ตั้งอยู่ ในกรุงเทพนะคะแต่ว่าเราต้องมาทำงานในกรุงเทพล่ะ หรือว่ารายได้ของเราเนี่ยต้องมาเก็บจากลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพแต่เราอะทำงานไม่ได้เพราะว่าถูกสั่งปิดหรือถูกสั่งหยุดตรงเนี้ย เราจะได้รับสิทธิเยียวยาในกรณีมาตรา33ไหม นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามที่พี่เองก็สงสัยแล้วก็เข้าไปคุยกับทางประกันสังคมนะคะแล้วก็ได้คำตอบมาในวันนี้ว่า โอเคเกณฑ์ในการพิจารณาของประกันสังคมอ่ะก็ไม่ได้ เขาเรียกว่ากำหนดจากแค่เรื่องของนะคะ พื้นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของบริษัทเท่านั้นเขาให้สิทธิ์นะคะในการมองไปถึงสาขาที่เราตั้งด้วย อย่างเช่นสมมตินะ สำนักงานใหญ่ของเราอยู่เชียงใหม่นะคะแต่ว่า เรามีสาขาอยู่ที่กรุงเทพนะคะในกรณีนี้ก็เท่ากับว่าสาขาเนี่ยอยู่ในโซนพื้นที่สีแดงสาขาก็สามารถที่จะ มาขอเงินรับสิทธิเยียวยาได้ตามพนักงานที่อยู่ที่สาขานั่นเองนะคะทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นสาขาล่ะแต่เรามีงานหน้างานหรือมีไซต์งานหรือมีลูกค้าที่เราต้องมา service นะคะที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเราจะทำยังไงเราจะขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาก้อนนี้ได้ไหมนะคะซึ่งมันเป็นเคสที่ไม่มีใครมาตอบนะคะแต่วันนี้เราก็ไม่ได้ข้อมูลมาว่าถ้าในกรณีที่เรา มีงานหรือมีไซต์งานที่ต้องมาอยู่ในพื้นที่สีแดงจริงๆนะคะ เราสามารถที่จะทำเรื่องในการที่จะขออุทธรณ์นะคะเข้ามาได้นะคะว่าเราคือคนหนึ่งหรือว่าการอุทธรณ์เนี่ยเป็นการบอกให้หน่วยงานภาครัฐรู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่ควรจะต้องได้นะแต่เราแค่ไม่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะโดยเอกสารที่เราต้องใช้ในการอุทธรณ์ประกอบไปด้วย1นะคะก็คือเขาก็จะให้เราแนบรายละเอียดของลูกจ้างที่มาทำงานอยู่ในพื้นที่สีแดงนะนี่คือเป็นกรณีอุทธรณ์นะ2ก็คือเขาก็จะให้เราส่งรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาจ้างนะคะที่เราไปผูกพันกับลูกจ้างที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะแล้วก็ ข้อที่3นะคะก็จะเป็นรายละเอียดของบริษัทที่จ้างงานเราหรือเป็นผู้ว่าจ้างหรือเป็นลูกค้าเรานั่นเองนะคะเราส่งข้อมูลนะคะ3เรื่องเนี่ยเข้าไปนะคะโดยไปส่งที่ไหนส่งให้กับสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สำนักงานใหญ่เราตั้งอยู่นะคะเพื่อที่จะขอให้เขาเนี่ยได้นะคะพิจารณาเป็นผู้ให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมนะคะจากผลกระทบของโควิดหรือจากการสั่งปิดของหน่วยงานภาครัฐอันนี้นะคะเท่ากับว่าประกันสังคมเนี่ยก็เปิดช่องให้เราอยู่แล้วก็ให้โอกาสเรามีการทำข้อมูลเข้าไปเพื่อขออนุมัติเพิ่มเติมได้ไม่ได้ตัดสิทธิ์นะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคะกับอีกคำถามหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเรานะคะ เป็นผู้ประกอบการที่จัดว่าอยู่ในกลุ่มธุรกิจ9ธุรกิจนี้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้สิทธิ์อันเนี้ย มันเกิดจากอะไรกันนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยแต่ทำไมประกันสังคมเนี่ยแจ้งว่าเราไม่ได้สิทธิ์ อันนี้นะคะมันอาจจะเกิดจากข้อผิดพลาดที่เกิดจากณวันแรกๆที่เราไปเข้าระบบประกันสังคมที่เรา ขึ้นทะเบียนนายจ้างต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีคนที่ไปขึ้นทะเบียนนายจ้างให้กับเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แจ้งประเภทธุรกิจให้ตรงนะคะ กับธุรกิจที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเช่นสมมุติว่าเรารับเหมาก่อสร้างแต่เขาอาจจะไปเขียนว่าเรารับจ้างแรงงานสมมุตินะอะไรละเจอย่างนี้คือไปแจ้งเป็นอีกประเภทหนึ่งไปเลยซึ่งไอโค้ดเนี่ยค่ะที่ระบุประเภทของค่าจ้างหรือกิจกรรมที่เราทำในกิจการของเราเนี่ยมันจะอยู่ในเอกสารที่เราเรียกว่าใบกท20กที่เราไปจ่าย สิ่งที่เรียกว่ากองทุนเงินทดแทนทุกปีนะคะทีนี้มันก็มีหลายคนบอกว่า ฉันก็เกิดปัญหานี้นะคะว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราไม่เสียสิทธิ์ไปเหรอใช่ไหมคะ เท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่มาเขาบอกว่าโดยหลักแล้วของข้อกฎหมายเนาะ เขาจะให้สิทธิ์เราในการโต้แย้งชนิดหรือประเภทของกิจการเราอะตั้งแต่3เดือนแรกที่เราเปิดบริษัทอยู่แล้วแหละถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าไม่ตรงเราต้องไปชี้แจงหรือต้องไปแก้ไขข้อมูลตรงนี้กับฐานข้อมูลของประกันสังคมซึ่งถ้าเกิด เราไม่แจ้งแก้ไขแล้วปล่อยปละละเลยมาเนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิทธิที่นายจ้างควรใช้สิทธิ์แต่ว่าไม่ได้แจ้งแก้ไขแต่ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการขอแจ้งอุทธรณ์เพื่อจะแก้ไขสิทธิ์ตรงนี้ได้ไหมเท่าที่คุยกับผู้ประกอบการมานะเขาก็บอกว่าเขาก็สามารถที่จะทำได้นะคะในขั้นตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะ เข้ามากรอกข้อมูลในเว็บของ e-service นะคะเพื่อที่จะแจ้งว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะก็คือจะเข้ามาทำตามขั้นตอนนี้ในหน้าจอที่1ก่อน หน้าจอถัดมานะคะก็จะเป็นการแจ้งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการให้กรอกข้อมูลนายจ้างเนาะว่าเราเป็นนายจ้างกลุ่มไหนแล้วก็ต้องการที่จะได้รับสิทธิเยียวยาเนื่องจากอะไรบ้างนะคะต่อมานะคะ ก็จะเป็นการกรอกขอข้อมูลไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ ว่าจะขอสิทธิ์ในกรณีอะไรอันนี้ก็จะเป็นค่าที่เรา default มาซึ่งจะมีแค่กรณีเดียวนะคะ อ๋อตรงนี้เขียนผิดจริงๆต้องเป็นหน้าจอที่4นะคะหน้าจอที่4ตรงนี้ก็คือเขาก็จะให้เราเนี่ยได้กรอกข้อมูลของลูกจ้าง นะคะที่อยู่ในบริษัทของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ใช้สิทธิ์ ชดเชยเนื่องจาก การหยุด การประกอบกิจการชั่วคราวนะคะอันนี้คือเขามาใช้การกรอกในหน้าจอนี้นะคะแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นหน้าจอที่4ก็คือจะเป็นการระบุนะคะซึ่งจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีตัวเลือกนะคะให้กิจการเลือกว่า เราต้องหยุดงานเพราะผลกระทบอะไรเนาะเพราะว่าราชการมีคำสั่งปิดหรือว่าลูกจ้างต้องกักตัว เราก็มีหน้าที่ในการ กรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยค่ะก็คือวันที่เริ่มต้นการหยุดกับวันที่สิ้นสุดการหยุดงานซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการหยุดงานชั่วคราว คำถามคือแล้วเราจะทราบได้ไง ว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่ตรงนี้ประกันสังคมเนี่ยเขาจะให้เราประมาณการไปนะคะว่า จริงๆก็ให้ประมาณเป็นเขาเรียกว่าขั้นต่ำไปก่อนว่า1เดือนหรือ2เดือนถ้าไม่ได้เปิดยังไงในการดำเนินการต่อเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอขยายตรงนี้เพิ่มได้นะคะ ต่อมานะคะก็มีนายจ้างบางท่านเขาก็แนะนำมาว่าเขาก็มีการ มากรอกข้อมูลที่เป็นการให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะในกรณีที่เขาไม่ได้เป็นสถานประกอบการนะคะที่อยู่ในประกาศของราชการอันนี้คือเขาได้รับสิทธิ์ในการ เขาไม่ได้รับสิทธิ์สิเขาเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเยียวยารอบแรกใน4กลุ่มธุรกิจนะคะเขาก็พยายามที่จะเข้ามากรอกแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะว่า เหตุผลที่เขาควรจะต้องได้เนื่องจากอะไร นะคะส่วนหนึ่งที่ได้บอกไปว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโค้ดของกิจการเขาเนี่ยมันไม่ตรงกับที่ได้แจ้งเอาไว้ในประกันสังคมครั้งแรกซึ่งพอมันไม่ตรงกับไอ้กลุ่มหรือหมวดของกิจกรรมที่ประกันสังคมกำหนดมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเขาไม่ได้แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งผ่านระบบของ e-service ได้โดยการมากรอกข้อมูลในหน้าสุดท้ายตรงนี้ซึ่งหน้าสุดท้ายเนี่ยพอกด submit ไปนะคะ ระบบก็จะวิ่งเข้าสู่ฐานข้อมูลของประกันสังคมนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะไล่พิจารณาดูจากข้อมูลที่เรากรอกไปว่าจริงหรือไม่นะคะแต่ถามว่า ถ้าเกิดว่าเราตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเข้ามากรอกข้อมูลตรงนี้ได้นะคะเราก็มาทำการอุทธรณ์แบบแมนนวลก็คือไปยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมนะคะในท้องที่ที่ออฟฟิศเราตั้งอยู่ซึ่งอันนี้ก็ได้ มีการ มีการแชร์ข้อมูลไปแล้วเมื่อสักครู่เนาะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ ถ้าจดทันเนาะก็ตามที่ได้ให้ข้อมูลไปก่อนหน้าโอเค กลุ่มมาตรา33นะคะรายละเอียดนะคะที่มีข้อสงสัยเชื่อว่าน่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับหลายๆท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะตามที่ได้มีการแจ้งไปก็รอข้อมูลจากทางสำนักงานประกันสังคมแล้วก็รอสำนักงานประกันสังคมมีการอัปเดตฐานข้อมูลนายจ้างให้แล้วเสร็จก่อนเนาะเราจึงค่อยเข้าไปเช็คว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ถ้าเกิดไม่ได้รับสิทธิ์เราค่อยมาอุทธรณ์นะคะตามสิ่งที่ทางเราเนี่ยได้มีการแชร์ไปว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะหลังจากอุทธรณ์เขาก็จะได้มีการเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็จบสำหรับมาตรา33นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาขึ้นในส่วนของมาตรา39แล้วก็มาตรา40นะคะในคลิปต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะรบกวนนะคะช่วยกด subscribe นะคะถ้าท่านไม่อยากพลาดความรู้ดีๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วท่านจะได้รับความรู้ดีแบบนี้นะคะส่งตรงถึงบ้านทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายธุรกิจหรือภาษีนะคะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจนะคะในปัจจุบันนะคะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ